อย่างที่ว่านะฮะถ้าเกิดจะเรียกว่าเป็นคลิปฝึกพากย์นี่ก็ไม่น่าจะเรียกว่าคลิปฝึกพากย์เพราะว่าการฝึกพากย์บนภาพนิ่งเนี่ยมันไม่ได้ช่วยในการฝึกพากย์อะครับ เห <laughs> มือนพากย์แบบพวกพากย์สนองนี้ตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งแบบผมอยากลองพากย์อสูรข้างขึ้นดูฟังเล่นกันดูนะกันนะ เป็นกระบวนท่าที่เรียบลื่นและงดงาม ถ้าหากทางนี้ไม่ชักดาบบ้าง ก็คงจะเสียมารยาทสินะ ปราณจันทรากระบวนท่าที่หนึ่ง จันแรมคืนเทพสถิต น่าริษยา ช่างน่าอิจฉาจริงๆ เป็นผู้ชายที่เพียบพร้อม ปกป้องมนุษย์ เท่ไปเลย น้อย แกมีเมียตั้ง3 คนเลยอย่างนั้นเหรอ บ้าเอ้ยข้าไม่ยกโทษให้เด็ดขาดน่าอิจฉาเหลือเกิน
คนที่ไม่ใช่เสาหลัก ข้าไม่ต้องการ แถมข้า ไม่ชอบกินคนแก่โสโครกกับคนอัปลักษณ์ซะด้วย
ไม่เลวนี่ เคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วสมกับเป็นเสาหลัก น่าสนุกดีนี่ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเล่นด้วยจนกว่าจะเบื่อแล้วนะครับ มนอสูรโลหิต เจ้าหญิงแห่งความหนาวเหน็บหมอกเยือกแข็ง งั้นเหรอ เจ้านั่นชื่อกิยูยังงั้นเหรอ ดูท่าจะเกลียดการพูดคุยสินะ แต่ข้าน่ะชอบมากเลยละ ท่าสังหาร ประกายดาวตก น่ากลัว น่ากลัว แต่ถึงอย่างนั้น ข้าก็จะเป็นคนจัดการพวกเสาหลักให้เอง มีใครจะคัดค้านไหม จะค้านได้ยังไงอ่ะนักเตะแข้งทองในอดีตอย่างพี่ฟงพาลูกทีมมาเตะกระชับมิตรกับพวกเราแถมยังเป็นกรรมการให้อีกต่างหากเราภูมิใจมากกว่าทุกคนที่พี่ฟงเร็วพี่ฟงพี่ฟงพี่ฟง อ้าวจบแล้ว อ้าว จบซะแล้ว
เอ๊ะทำไมท้ายๆมันแปลกๆนะมันเหมือนเคยผ่านหูมา
พี่ฟงอย่างนั้นเหรอ
จบซะแล้ว
<laughs>
ทำสนอง
งานดีว่ะ
อืม
ดีเหรอ
ชอบพี่ฟง
ทำสนองนี้ตัวเองขอบคุณมากเลย
องอ่ะ ชอบแต่ติดโดมาได้อยู่นะ
ไม่รู้จะให้มันพูดประโยคไหนดีพี่ฟู โดมาอีกแล้วเหรอ ไม่มีแต่คน
โดมานี่มันจะคล้ายๆกับเอ็นมูนิดนึงอ่ะ
อ๋อไม่แต่รอลุ้นเสียงต้นฉบับมันเป็นยังไงอันนี้มันเหมือนแบบเราจิ้นเฉยๆจิ้น
จิ้นสไตล์ใช่ไหม
มันเป็นแบบคำพูดของพี่เติ้ลเขาปลุกไฟของเราให้ลุกโชนนะครับว่าสนุกไปกับมันทุกคนโอ้สนุกจริงตอนนั่งนี้
โอ้โห นี่
ไปแบบสวดลวด
ได้โปรดเป็นโดมัสเถอะนะเราอยากสู้กับเธอ
เดี๋ยวเรารอดูเสียงต้นฉบับ
เรา เราอยากสู้กับเธอนะ <laughs> จริง
ทำไมเจ๊พูดอย่างนั้น
ๆ